ถ้าการตลาดเครือข่ายให้เราได้แทบทุกอย่างที่เราต้องการ ไม่ว่าจะเป็นอิสรภาพทางด้านการเงิน เวลา สุขภาพ คุณคงอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าการตลาดเครือข่ายที่แท้จริงแล้วมันเป็นยังไง มาหาคำตอบกันได้ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ในช่วงชีวิตของเราครูผิงเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะเคยประสบปัญหาทางด้านการเงินมาไม่มากก็น้อยใช่ไหมคะ ที่ใครหลายๆคนเรียกว่าวิกฤตเศรษฐกิจหรือวิกฤตเศรษฐกิจถดถอยนั่นเอง แต่วันนี้มีอีกทางเลือกหนึ่งนั่นคือการตลาดเครือข่าย เป็นเส้นทางที่อาจจะทำให้เราปลอดภัยจากปัญหาทางการเงินมากขึ้น และมีโอกาสที่จะได้ในสิ่งที่เราต้องการ มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีอิสรภาพทางด้านการเงิน เวลามากขึ้น ออกไปใช้ชีวิตได้ในแบบที่เราต้องการ เรียกได้ว่าเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองได้อย่างแท้จริง คำถามก็คือ ถ้าการตลาดเครือข่ายให้เราได้ในสิ่งเหล่านี้ มันสำคัญมากๆใช่ไหมคะ ที่เราจะต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่า แล้วการตลาดเครือข่ายที่แท้จริงเนี่ยมันเป็นยังไง การตลาดมีความหมายง่ายๆ คือการเคลื่อนไหวสินค้าหรือบริการจากผู้ผลิตจนถึงมือผู้บริโภคค่ะ โดยพื้นฐานแล้วมีวิธีการเคลื่อนไหวสินค้าหรือบริการเพียง ห้า วิธีเท่านั้นค่ะ หนึ่ง ขายปลีก เราทุกคนน่าจะคุ้นเคยกับร้านขายปลีกกันเป็นอย่างดี ยกตัวอย่างเช่น ร้านสะดวกซื้อ ร้านขายของชำ ร้านขายยา ห้างสรรพสินค้า แค่เราเข้าไปที่ร้านร้านหนึ่ง และซื้อบางสิ่งมาบริโภค นั่นคือการขายปลีกค่ะ สอง ขายตรง ลักษณะการเคลื่อนไหวสินค้าของการขายตรง คือใครคนหนึ่งกำลังพยายามขายบางสิ่งให้กับอีกคนหนึ่ง ซึ่งหน้าเรามักพบการขายลักษณะนี้อยู่ในการขายประกัน การขายเครื่องครัว เครื่องกรองน้ำ เครื่องดูดฝุ่น หรือสินค้าอะไรก็แล้วแต่ที่มีการขายแบบซึ่งหน้า ไม่ว่าจะเป็นการเคาะประตูขายที่หน้าบ้านเลย หรือมีการสาธิตสินค้าเปรียบเทียบความแตกต่างกับสินค้าท้องตลาดทั่วไป ว่าดียังไง หรือเปิดแคตตาล็อกสินค้าให้ดู แล้วก็ขายกันตรงนั้นเลย อันนี้เรียกว่าขายตรงค่ะ สาม เอ็ม แอล เอ็ม การตลาดหลายชั้น หรือการตลาดเครือข่าย สามอย่างนี้เหมือนกันนะคะ แต่อาจจะเรียกแตกต่างกัน ซึ่งเป็นเนื้อหาหลักในคลิปวิดีโอนี้เลย เดี๋ยวครูผิงจะมาอธิบายให้ฟังอย่างละเอียด แต่ตอนนี้ไปฟังอีกสองวิธีที่เหลือกันก่อนค่ะ วิธีที่สี่ การตลาดส่งตรง คือการสั่งซื้อสินค้าผ่านโทรศัพท์ พวกทีวีไดเรกอะไรพวกนี้คุณยังจำได้ไหมคะแต่ก่อนเนี่ยพวกซาร่าจอร์จเมื่อโทรไปสั่งซื้อจะได้ส่วนลดเท่านี้เท่านั้น แล้วเขาก็จะจัดส่งสินค้าผ่านทางไปรษณีย์นั่นเอง นี่คือการขายตรง วิธีที่ ห้า การตลาดออนไลน์ ช่องทางนี้ครอบคลุมหลากหลายวิธีนะคะ ในการเคลื่อนไหวสินค้าหรือบริการโดยใช้อินเทอร์เน็ตเข้ามาร่วมด้วย อย่างเช่นเว็บไซต์ Amazon Lazada Shopee ส่วนรูปแบบธุรกิจอื่นอาจจะใช้ Google AdWords อีเมล และสื่อสังคมออนไลน์เป็นตัวช่วยในการโฆษณาประชาสัมพันธ์ และมีอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ผู้คนมักสับสนกับการตลาดเครือข่าย นั่นคือพวกแชร์ลูกโซ่พีระมิด พวกเขาเหล่านี้พยายามพรางตัวให้ดูคล้ายๆกับการตลาดเครือข่าย แต่สิ่งที่แตกต่างกันแน่ๆ ระหว่างการตลาดเครือข่ายกับแชร์ลูกโซ่พีระมิด ก็คือพวกแชร์ลูกโซ่พีระมิดเป็นสิ่งผิดกฎหมาย หนึ่งในเหตุผลหลักที่มันผิดกฎหมายก็เพราะว่าพวกเขาไม่สนใจในการเคลื่อนไหวสินค้าหรือบริการ แชร์ลูกโซ่พีระมิดมันคือเกมหลอกเงินคน มันคือการระดมทุน เอาเงินคนใหม่มาจ่ายคนเก่า คนมาก่อนเป็นเหมือนยอดพีระมิด คนมาทีหลังเหมือนเป็นแค่ฐานของพีระมิด เมื่อถึงจุดที่ไม่มีเงินจากคนใหม่เข้ามา ก็ไม่มีเงินจ่ายให้กับคนเก่า บริษัทที่ทำรูปแบบแชร์ลูกโซ่พีระมิดเหล่านี้ก็จะปิดบริษัทหอบเงินหนีไปออกนอกประเทศ สร้างความเดือดร้อนไว้ให้เหล่าสมาชิก ผู้คนเยอะแยะมากมายที่ต้องสูญเสียทั้งเงิน ทั้งเวลา ทั้งความน่าเชื่อถือ ความสัมพันธ์กับคนที่รู้จักหรือคนใกล้ชิด และมีอีกหนึ่งความสับสนของคนส่วนใหญ่ ที่คิดว่าการตลาดเครือข่ายกับขายตรง ที่คิดว่ารูปแบบการตลาดนี้เหมือนกัน เพราะพวกเขายังไม่เข้าใจจริงๆว่าการตลาดเครือข่ายกับขายตรง มีวิธีทำการตลาดแตกต่างกัน แต่ความสับสนนี้เป็นเรื่องที่สามารถเข้าใจได้ค่ะ เพราะว่าบริษัท เอ็ม แอล เอ็ม ซึ่งเป็นที่ยอมรับเกือบทั้งหมด ก็เป็นสมาชิกสมาคมขายตรงทั้งนั้น งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าการตลาดเครือข่ายกับขายตรงแตกต่างกันอย่างไร สาม ความแตกต่างที่ชัดเจนระหว่างการตลาดเครือข่ายกับขายตรง ข้อที่หนึ่ง การตลาดเครือข่ายต้องมีการอุปถัมภ์แต่ขายตรงเพียงหาสมาชิกใหม่หรือขายสินค้าแล้วก็จบกันไป การอุปถัมภ์คือการสอนใครคนหนึ่งให้เขารู้วิธีทำในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ วิธีที่ทำให้เขาสามารถสร้างธุรกิจของเขาเองได้ ส่วนการหาสมาชิกใหม่เป็นเพียงแค่การเพิ่มคนเข้ามาในองค์กร ไม่มีความมุ่งมั่นใดๆต่อความสำเร็จของพวกเขาค่ะ การอุปถัมภ์หรือสปอนเซอร์ใครสักคนหนึ่งไม่ใช่แค่ให้เขาเซ็นใบสมัครเข้ามานะคะ แต่การอุปถัมภ์เหมือนกับเรากำลังให้คำมั่นสัญญากับเขา ถ้าเขาต้องการนะ เพราะมองเห็นอะไรบางอย่างในธุรกิจนี้ มองเห็นความเป็นไปได้ มองเห็นโอกาสที่จะทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้น หรือสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาได้ ถ้าเราไม่ตั้งใจรักษาสัญญา ก็เหมือนกับเรากำลังหลอกลวงเขาให้เซ็นใบสมัครนั่นเองค่ะ ข้อที่สอง การตลาดเครือข่าย เราอยู่ในธุรกิจเพื่อตัวเรา แต่ไม่ใช่โดยตัวเราค่ะ การอยู่ในธุรกิจเพื่อตัวเราหมายถึงเรากำลังซื้อสินค้าในราคาขายส่ง จากบริษัทที่เราเลือก เราบริโภคสินค้าเหล่านั้นเองส่วนตัวหรือภายในครอบครัว ในธุรกิจเครือข่ายยอดธุรกิจที่เข้าขั้นประสบความสำเร็จ จะมีผลมาจากการสร้างองค์กรที่ดีมาตั้งแต่ต้น และแค่แบ่งปันสินค้าเล็กๆน้อยๆให้กับครอบครัว ญาติหรือเพื่อนๆ การตลาดเครือข่ายคือการที่ผู้คนจำนวนมาก เพียงแค่ซื้อกินซื้อใช้เอง เหมือนมาช่วยกันเฉลี่ยแรง เฉลี่ยเวลา ทำงานกันคนละเล็ก คนละน้อย แล้วรับผลประโยชน์มหาศาลร่วมกันตามผลงานของแต่ละคน จากแผนการจ่ายผลตอบแทนของบริษัทค่ะ เราอยู่ในธุรกิจนี้เพื่อตัวเราแต่ไม่ใช่โดยตัวเราทำให้เรามีรายได้แบบ passive income ได้ คือหยุดทำได้ แต่รายได้ไม่หยุด แต่ขายตรงเราอยู่ในธุรกิจเพื่อตัวเราและโดยตัวเรา การซื้อสินค้าในราคาส่ง อาจจะใช้เอง แต่เน้นนำสินค้าออกไปขายเพื่อสร้างยอด วันไหนขายได้เยอะก็ได้ยอดเยอะ วันไหนขายได้น้อย ยอดก็ตก วันไหนไม่ได้ขายก็ไม่มียอด นี่คือเหตุผลที่บอกว่าขายตรง เราอยู่ในธุรกิจเพื่อตัวเราและโดยตัวเรา วันไหนหยุดรายได้ก็หยุดค่ะ และความแตกต่างระหว่างการตลาดเครือข่ายกับขายตรงข้อที่สาม คือเกมบวกลบกับพลังทวีคูณค่ะ ขายตรงเหมือนเรากำลังเล่นเกมบวกลบค่ะ โดยการบวกทีละหนึ่งมีลูกค้าคนที่สองก็นับเป็นหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง มีลูกค้าคนที่สามก็นับเป็นสองบวกหนึ่งเท่ากับสาม หรือมีผู้สนใจสมัครเพื่อซื้อสินค้าในราคาส่งก็นับเป็นสามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ บวกเพิ่มทีละหนึ่งแบบนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าขายเก่งๆสามารถพูดคุยกับลูกค้า มีลูกค้าใหม่หรือคนสมัครใหม่เข้ามาสัปดาห์ละ หกถึงเจ็ด คนสบายๆค่ะ เดือนเดือนหนึ่งก็เกือบ สามสิบ คน ถ้าทำแบบนี้เดือนที่สองอีก สามสิบ คน เดือนที่สามก็จะเพิ่มเป็น เก้าสิบ คน ถึงตอนนี้คนหนึ่งคนต้องดูแลเกือบร้อยคน เป็นเรื่องที่ยากมากที่จะดูแลคนทั้งหมดได้อย่างทั่วถึง จริงไหมคะ เมื่อดูแลไม่ไหวลูกค้าคนไหนที่ขาดการดูแล ขาดการติดต่อ ก็จะค่อยๆห่างหายไปในที่สุด เรียกว่าลบออกไปเรื่อยๆเหมือนกัน ก็ต้องหาลูกค้าใหม่เพื่อเติมยอดที่หายไป นี่แหละค่ะที่เรียกว่าเกมบวกลบ คนเก่าหาย คนใหม่เพิ่ม ต้องทำแบบนี้ไปตลอด ไม่มีทางหยุดได้ หยุดเมื่อไหร่ รายได้ก็หยุดเมื่อนั้น ส่วนพลังทวีคูณที่อยู่ในการตลาดเครือข่าย เป็นเหมือนเครื่องทุ่นแรง ที่จะช่วยให้เราแต่ละคนใช้เวลาออกแรงทำงานกันคนละเล็กละน้อย แต่เกิดผลลัพธ์ร่วมกันมหาศาล สามารถทำให้เรามีรายได้แบบ Passive Income หยุดทำได้แต่รายได้ไม่หยุด มีอิสรภาพทางด้านการเงิน เวลาออกไปใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการ เป็นเจ้าของชีวิตตัวเองได้อย่างแท้จริง ดังนั้นแล้วการตลาดมีความหมายง่ายๆ คือการเคลื่อนไหวสินค้าหรือบริการจากผู้ผลิตจนถึงมือผู้บริโภค โดยพื้นฐานมีวิธีเคลื่อนไหวสินค้าหรือบริการเพียง ห้า วิธี หนึ่ง ขายปลีก สอง ขายตรง สาม การตลาดเครือข่าย สี่ การตลาดส่งตรง ห้า การตลาดออนไลน์ โดยการตลาดเครือข่ายเป็นเพียงหนึ่งใน ห้า วิธีของช่องทางการทำการตลาดที่มีความแตกต่างกับแชร์ลูกโซ่พีระมิดอย่างชัดเจนค่ะ คือแชร์ลูกโซ่พีระมิดเป็นสิ่งผิดกฎหมาย และจะเรียกว่าการตลาดไม่ได้ เพราะเขาไม่สนใจการเคลื่อนไหวสินค้า เน้นระดมทุน เอาเงินมาลงลงกันโดยมีเหยื่อล่อก็คือผลตอบแทนที่ดูมากเกินจริง ทำให้คนหลงเชื่อเกิดความโลภเป็นเหตุให้ต้องสูญเสียมากมายค่ะ และ สาม ความแตกต่างที่ชัดเจนระหว่างการตลาดเครือข่ายกับขายตรง หนึ่ง การตลาดเครือข่ายต้องมีการอุปถัมภ์และขายตรงเป็นเพียงการหาลูกค้าหรือสมาชิกใหม่ สอง การตลาดเครือข่ายเราอยู่ในธุรกิจเพื่อตัวเราแต่ไม่ใช่โดยตัวเรา ส่วนขายตรงเราอยู่ในธุรกิจเพื่อตัวเราและโดยตัวเรา สาม ขายตรงเหมือนเล่นเกมบวกลบ แต่การตลาดเครือข่ายมีความมหัศจรรย์ของตัวเลขอยู่ในนั้น เรียกว่าพลังทวีคูณ ส่วนพลังทวีคูณที่อยู่ในการตลาดเครือข่ายเป็นเหมือนเครื่องทุ่นแรง สามารถทำให้เรามีรายได้แบบ Passive Income หยุดทำได้ แต่รายได้ไม่หยุด มีอิสรภาพทางด้านการเงิน เวลาออกไปใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการได้ เป็นเจ้าของชีวิตได้อย่างแท้จริง และพลังทวีคูณจะเกิดขึ้นได้อย่างไรในการตลาดเครือข่าย โปรดติดตามตอนต่อไปได้นะคะใน อี พี ถัดไป อี พี ที่สอง เริ่มต้นเดินทางสู่ชีวิตอิสระในแบบที่คุณต้องการได้กับก้าวต่อไปแล้วพบกัน อี พี ที่สองค่ะ